โอเคไพ่สรุป สวัสดีค่ะไพ่สรุปนะคะก็ ไพ่สรุปก็25อะไรนะ ไพ่สรุปอ่ะไพ่สรุปก็ต้องเป็นตำแหน่ง เออแหละ 24ก็25ไง25 EP 25ไพ่สรุป ประจำวันที่วันนี้วันที่อะไรจำไม่ได้แล้ว ไพ่สรุป เครียดกังวลอะไรคะ โอ้กังวลเครียดอยากเดินทางมาหา เดินทางมาหาเห็นยัง เดินทางมาหา กังวลเครียดกับสิ่งที่เคยปฏิบัติเคยทำไป ที่คิดว่าคุณจอมหลอกลวงขี้โกหกมดเท็จ จะแอบไปทำอะไรลับหลังเขา ใช่ไหม หรือคุณอาจจะโดนแบบ คนอื่น แต่งเสริม ให้คุณแบบ คือคุณเกลียดชัง บุคคลนี้ไปเลยนะ ที่ คนที่เกลียดชังใช่ไหมก็คือคนที่ ไปทำผู้หญิงท้องนั่นแหละ ผู้ชายเนี่ยตอนนี้สำนึกผิดเครียดกับสิ่งที่ตัวเองคิดลบมาตลอดใช่ไหมคิดลบคิดไม่ดีมาตลอด เนี่ยอยากมาหามาขอโทษมาขอคืนดี มาขอคืนดีมาขอโทษ อยากมาหานะ แต่คนนี้เหรอคะ คนนี้ตัดขาดตัดจบ ไม่เอาหันหลังให้เนี่ย คือ ตัดขาดตัดจบขอเดินไปข้างหน้ามุ่งหน้าไปข้างหน้าคนเดียว ไม่ยุ่งตัดขาดจบ เห็นไหมทุกอย่างมันก็สายไปแล้ว มันเอากลับมาคืนมาไม่ได้แล้วอะ นั่นแหละ นะอุทาหรณ์เนาะ นั่นแหละ ก็ดูกันเองเด้อพ่อเอ้ยแม่เอ้ย มีปัญหาอะไรกันก็ นั่นแหละ อย่าไปชดอย่าอะไรกันเด้อ มันไม่ได้เสียกับเสียเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แล้วเด็กก็มาอีกเนี่ย แล้วถ้า ผู้หญิงบอกแล้วแบบเฮ้ยฉันรักผู้หญิงของฉันฉันไปหาผู้หญิงของฉันฉันไปหาเมียหาแฟนฉันอะไรเงี้ยตัวจริงอะไรเงี้ยแบบ แล้วแบบคุณให้ผู้หญิงไปเอาออกแล้วแบบถ้าไปเอาออกบาปอีก เอาหรือผู้หญิงไม่เอาออกผู้หญิงแอบเก็บไว้ คุณไม่รับผิดชอบคุณก็บาปอีกใช่ไหมเพราะเด็กก็ไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย สุดท้ายตอนนี้ก็ เป็นบทเรียนราคา อันทรงคุณค่าอันทรงเกียรติคุณ ของชีวิตที่เกิดขึ้น ที่ โคตระจะล้านแพงไม่รู้จะล้านแพงยังไงล่ะ โอ้โหไม่ใช่แสนแพงนะล้านแพงนั่นแหละ <sighs> นั่นแหละ ทุกสิ่งอย่างก็อยู่ที่ พฤติกรรมของเราเนาะ มันจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็นั่นแหละ ก็ถึงบอกเนาะต้องมีสติ นั่นแหละมีสติคิด ไตร่ตรองใคร่ครวญ ทั้งหมดทั้งมวลมีปัญหากันก็อย่าไปหาดึงใครเข้ามา หรือบอกเอ้ยคนนี้เพื่อนสนิทผู้หญิงอะไรเงี้ยไอ้อย่างนั้นน่ะยิ่งเลย ไอ้เพื่อนอย่างนั้นตัวดีเลย เจอมาเยอะแล้ว ไอ้เพื่อนบอกโอ้ยเพื่อนโอ้ย just my friend but I sleep with her just my friend bollocks Just my friend but I go with her everywhere drive car go everywhere oh go to European oh sleep no naked no sex with her ไปพูดแต่เด็ก2 ขวบพูดเด็กมันยังไม่เชื่อเลย ใช่ไหม นอนด้วยกัน ไปกันมาเป็นปีๆเนี่ยนะแล้วก็ เพราะการกระทำที่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็เลยคิดว่าเอ้ยบุคคลอื่นก็อาจจะทำเอ้ยมึงกูจะมาทำเหมือนกูอะไรเงี้ย ใครก็จะไปชั่วเหมือนแก ไม่ต้องคิดแล้วว่าคนอื่นเขาจะชั่วเหมือนแกไม่มีหรอกแกชั่วคนเดียวนั่นแหละ แกนั่นแหละใครไม่รู้นะพูดคนเดียว กำลังอิน นั่นแหละ อะไรที่เราคิดบางทีมันก็ไม่อาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้ ใช่ไหมล่ะเนาะ และอ่ะ วันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ ทุกท่านเข้ามา รับชมรับฟังก็ติเตียนบอกเราได้นะคะขออภัยขอขมา ท่านผู้ใหญ่พี่ๆน้องๆนะๆป้าๆนะๆน้องๆหนูๆลูกๆหลานๆ คลิปวิดีโอทุกคลิปของข้าพเจ้า เหมาะสำหรับ บุคคลที่มีอายุ18 ปีขึ้นไปนะครับผม ก็ ขอขมาขออภัยสำหรับวาจากายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ไม่สุภาพไม่น่ารัก ไม่เหมาะไม่ควร คำแรง คำแรงแต่ก็ไม่ได้หยาบใช่ไหมคะ คำหยาบ กับคำแรง มัน ไม่เหมือนกันเนาะ ใช่ไหม คำแรงก็คือไม่ใช่คำไม่ โอเค นะครับผมทั้งหมดทั้งมวล ติเตียนบอกกล่าวได้ครับผมว่าเอ้ยคำนี้ไม่ควรพูดนะอันนี้ไม่ควรพูดนะหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ รับฟังดูครับขอแต่บอกกล่าวครับผม ปฐมหกจากปฐมหกครับผม ท้ายที่สุดแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่โอน20 บาทมาให้ทุกท่านนะครับ น่ารักจังเลย ขอให้ทุกท่านนะครับ บุญใดที่พระเจ้าสร้าง วันนี้ทำวันนี้ หรือตลอดไปหรือลืมบอกกล่าว ก็ขอให้สิ่งนี้ สำเร็จเกิดผล เกิดฤทธิ์ผลสำเร็จผลแก่ทุกท่านนะครับ ทั้งผู้ติดตามก็ดีเข้ามาดูก็ดี ติเตียนก็ดี แนะนำก็ดี ทุกสิ่งอย่างครับที่เข้ามาดู กดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกสิ่งอย่าง หรือแวะมา อะไรก็แล้วแต่ ขอให้ทุกท่าน ได้มีส่วนร่วมในผลบุญนี้กับข้าพเจ้า ทั้งตัวท่านเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของท่านของรักษาของท่าน เจ้าที่เจ้าทางของท่าน บรรพบุรุษบิดามารดาปู่ย่าตายายของท่าน ทั้งที่มีชีวิตอยู่และไม่มีชีวิตอยู่ทั้งโลกมนุษย์และโลกวิญญาณหรือที่พระเจ้านึกได้ก็ดีนึกไม่ได้ก็ดี ขอให้ทุกท่าน ได้มีส่วนร่วมในผลบุญนี้กับข้าพเจ้าได้เถิดสาธุค่ะ ขออภัยวาจาใดไม่สุภาพก็ มาขออภัยนะคะ อย่าลืมติเตียนนะคะผม เดี๋ยวหนูจะยื่นมือให้ไปแล้วก็ให้เอาไม้เรียวฟาดเปี้ยเปี้ยเปี้ยกันมายมเพี้ยเพี้ยเพี้ย นะครับผมตีก้นหนูไม่ได้นะเดี๋ยวแฟนพี่หึง เดี๋ยวคอเอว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 ครับ ไปแล้วนะครับวันนี้พี่สาวอย่ากดแล้วนะแม่อย่ากดแล้วนะหนูยอมครับผม ไปแล้วครับผมสวัสดีครับที่เมตตาเอ็นดูเข้ามาดูเข้ามารับชม ขอบคุณนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ ขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณค่ะไปแล้วครับวันนี้ปฐมหกขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่าน วันนี้ กินข้าวอร่อยนะครับข้าวเย็น ก็มีความสุขกับดินเนอร์นะครับ จงพึงระวัง มีสติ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 โอมเพียงฝากโปรยทานบุญไปด้วยนะครับผมโอมเพียง ปุ่ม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 สวัสดีค่ะ